เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
แกตาดูสิแมลงสาบตัวเบ้อเริ่มเลย
ผมขอโทษด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนถ้วยใหม่มาให้นะครับ
ไม่ต้อง ฉันกินไม่ลงแล้วอ่ะ ฉันจะอ้วกเอ้ย
แมลงสาบได้ไงวะเนี่ย
เออคุณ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 เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน คุณจะเอาทิ้งใช่ไหมงั้นฉันขอนะ
คุณจะไปทำอะไรอ่ะ
ก็เอาไปกินไง เอาออกแบบนี้ก็กินได้ละ นะคุณฉันขอหน่อยนะ
อืม กินได้ก็กินไป
ขอบคุณนะ อืมหิวอะไรวะนะ อืม อร่อยอ่ะ คุณ
นี่อะไรฮะ คุณทำแบบนี้ทำไม
ฉันขอโทษนะคุณ ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ก็ฉันหิวนี่ ไม่ได้กินข้าวมาหลายวันละ ไม่รู้จะกินอะไรก็เลยต้องทำแบบนี้อ่ะ
นี่ อยากกินทำไมไม่มาขอมากินดีๆ ไม่ได้พิการซะหน่อย ไม่รู้จักทำมาหากินหรือไง
ฉันไม่รู้จะทำงานอะไรอ่ะ อีกอย่าง ฉันเพิ่งหนีออกมาจากบ้าน เงินติดตัวก็ไม่มีสักบาทอ่ะ
แล้ว คุณทำอะไรเป็นบ้างอะ ล้างจานเป็นไหม
อืม
ทำกับข้าวทำความสะอาดพวกเนี้ย
ทำไม่เป็นอ่ะ ทำอะไรไม่เป็นเลยสักอย่าง ฉันไม่เคยทำงานอะไรแบบนี้หรอก อยู่บ้านเนี่ยก็มีคนทำให้ตลอดเลย
ลูกคุณหนูว่างั้น
ก็แน่อยู่แล้ว คุณขำอะไร
เปล่า ถ้าอยากมีข้าวกินเนี่ยคุณก็ต้องทำงานนะ มาทำงานที่ร้านผมไหมล่ะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆสอนให้
มีเงินให้ด้วยไหมล่ะ
ถ้าเป็นงานนะก็พอมีให้
งั้นก็ได้
ไม่ต้องห่วงนะ พี่จะรีบหาเงินไปจ่ายค่าผ่าตัดของหนูให้เร็วที่สุด หนูได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมไง
พี่ปล่อยให้หนูตายเถอะ ค่าผ่าตัดต้องหลายแสน หนูไม่อยากอยู่เป็นภาระของพี่อีกแล้ว
นี่อย่าพูดแบบนี้อีกนะ เชื่อใจพี่สิ พี่จะรีบหาเงินไปรักษาหนูให้เร็วที่สุด โอเคนะ
เบื่อจังเลย เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย
คุณหนูครับ กลับไปกับพวกผมเถอะนะครับ
ไม่ ฉันไม่กลับ
ถึงคุณหนูจะหนีเนี่ย ก็หนีไม่พ้นหรอกนะครับ
ก็ได้ งั้นฉันขอโทรศัพท์หน่อย
อะไรนะครับ
ขอโทรศัพท์หน่อย
นี่ครับ
ฮัลโหลค่ะพ่อ หนูยอมแต่งงานกับคนที่พ่อบอกก็ได้นะคะ แต่หนูมีข้อแม้อย่างหนึ่งค่ะ พ่อต้องให้เงินสดหนูหนึ่งล้านบาท ค่ะ
เชิญครับคุณหนู
ยังไงดีวะเนี่ย เงินก็ไม่มี ฮัลโหลครับ อะไรนะครับ ผ่าตัดแล้ว มีคนใจดีออกค่าผ่าตัดให้ แล้ว แล้ว แล้วคนนั้นเป็นใครล่ะครับ
ฉันเอง
หนูนา นี่ เธอเป็นคนจ่ายค่าผ่าตัดให้น้องฉันเหรอ
ใช่
เป็นไปได้ไงอ่ะ ก็ วันก่อนเธอเพิ่งมาขอข้าวของงานที่ร้านฉันทำอยู่เลยนี่
คุณไม่ต้องรู้หรอก คุณไม่ดีใจหรอ ที่น้องสาวคุณเนี่ยได้ผ่าตัดแล้วนะ
ดีใจสิ แต่
คุณรีบไปหาน้องสาวคุณสิ น้องสาวคุณน่าจะรออยู่
เออ ผมไม่ให้คุณออกเงินฟรีๆหรอกนะ เดี๋ยว ผมจะรีบหามาคืนให้
ไม่เป็นไรหรอก ฉันเต็มใจช่วย
แล้ว คนนี้เป็นใครอ่ะ คุณยังจะทำงานที่ร้านนี้อยู่ไหม
เขาเป็นคนของพ่อฉันอะ ฉันคงไม่ได้ทำงานที่ร้านนี้ต่อแล้ว เพราะ ฉันต้องไปแต่งงาน ตามที่พ่อฉันสั่งอะ เราคงไม่ได้เจอกันอีกแล้วอะ
นี่ ที่คุณหนีออกจากบ้านมาเนี่ย เพราะ คุณไม่อยากแต่งงานเหรอ
ใช่ งั้นฉันขอตัวนะ
นะเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย แกคิดจะทำอะไร
คุณครับผมขอคุยกับเธอแป๊บนึงได้ไหมครับคือผมอยากรู้ว่าเธอเป็นใครอ่ะ
อยากรู้กันเหรอ คุณหนูเนี่ย เป็นลูกสาวคนเดียวของท่านอนุกุล เจ้าของบริษัท พี เอ็น เค Group
บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเหรอครับ
ใช่ คนอย่างแกเนี่ย คงเอื้อมไม่ถึง จำไว้ด้วย
เป็นไปได้ไงวะ ยังมาขอข้าวขอน้ำฟรีอยู่เลยอ่ะ
เฮ้ยหยุดนะเว้ย
ม่อน นายออกไปก่อนไป เดี๋ยวเรื่องนี้ฉันจัดการเอง
ไม่ได้ครับคุณหนู คุณท่านสั่งผมไว้
ฉันบอกว่าฉันจัดการเองไง ถ้านายไม่ออกไปเนี่ย ฉันไล่นายออกนะ ไปสิ
คุณหนูนะครับ คือเราสองคนเนี่ยอยากจะมาขอบคุณคุณหนูนานะครับที่ช่วยเราสองคนพี่น้องไว้
คุยกันปกติก็ได้ ไม่ต้องเรียกคุณหรอก ฉันไม่ชินอะ
คุณหนูนาคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่ชายฉันเล่าให้ฉันฟังหมดแล้วล่ะค่ะ ถ้าวันนั้นฉันไม่ได้คุณหนูนาช่วย ฉันก็คงไม่มีชีวิตจนถึงทุกวันนี้ บุญคุณครั้งนี้ฉันจะไม่ลืมเลยนะคะ
บุญคุณอะไรล่ะ พี่ชายเธอ เขาก็ช่วยเหลือฉัน ฉันก็ช่วยเหลือเธอไง ก็หายหายกันเนาะ
เออคือมันไม่เหมือนกันหรอกครับ ผมแค่ให้ที่อยู่ที่กินกับคุณเองแต่ คุณช่วยค่ารักษาพยาบาลน้องผมตั้งหลายแสนเลยนะ เดี๋ยวผมจะรีบหามาคืนนะครับ
พี่ชายเธอนี่ดื้อจริงๆเลยนะ เอางี้ไหมล่ะ ถ้านายอยากตอบแทนฉันเนี่ย นายมาทำงานที่บริษัทใช่ไหมล่ะ ฉันรู้นะว่าตอนนี้เนี่ย นายไม่ได้เปิดร้านอาหารแล้ว
เอ่อ นี่คุณรู้ได้ไงอ่ะ คุณส่งคนไปสืบผมเหรอ
เปล่านี่ ตกลงจะทำไม่ทำ
ททำครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ฉันว่าแล้วเชียว มันต้องมีผู้หญิงคนอื่นแน่
งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
แล้วแกจะเอาไงต่ออ่ะ
เฮ้ย ฉันอยากรู้อะ ว่ามันเป็นใคร
ได้เลยจ้ะเพื่อนเดี๋ยวฉันอ่ะจะจัดการให้แกเอง แกฉันได้เรื่องมาแล้วนะ ผู้หญิงที่ไปกับผัวแกมันชื่อเจนนี่ มันเป็นเด็กเอ็นแก นี่ฉันได้ไอจีมาละ
เป็นเด็กเอ็นนั่นเหรอ
ถึงแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ ฮัลโหลค่ะ ฉันถึงที่หมายแล้วนะคะ คุณอยู่ไหนเหรอคะ
ครับ เดี๋ยวผมใช้รถตู้ไปรับคุณนะ คุณขึ้นรถมากับเขาได้เลย
เร็วๆหน่อยนะคะ ทางมันเปี่ยวน่ากลัวไงก็ไม่รู้อะค่ะ โอ๊ย
เป็นไง ตื่นแล้วเหรอแม่สาวคนสวย
พวกคุณเป็นใครคะ พวกคุณต้องการอะไรจากฉันอะ ฉันไม่ได้รู้จักพวกคุณสักหน่อย
ไม่รู้จักกันเหรอ ฉันก็เป็นเมียของผู้ชายที่แกไปนอนด้วยไงล่ะ พอจะจำได้หรือยัง
แก แกไม่ต้องไปถามมันหรอก มันจะจำได้ยังไงคืนนึงอ่ะมันรับแขกตั้งหลายคน
ฉันเคยเตือนแกแล้วใช่ไหมไอ้เลิกยุ่งกับผัวฉันอะ
คุณนี่เอง ที่ส่งข้อความมาด่าฉัน ฉันไม่รู้หรอกนะคะว่าคนที่มาหาฉันเนี่ยเป็นสามีของใครบ้าง ทำไมคุณไม่ไปห้ามสามีคุณล่ะคะ
แกจะไม่รู้ได้ไงล่ะ แกจำไม่ได้เหรอ ฉันเคยส่งรูป ส่งข้อความไปเตือนแกตั้งหลายครั้งทำไมแกไม่ยอมเลิกกับผัวฉันสักทีฮะ ล่าสุดฉันยังเห็นแกไปออดอ้อนขอให้ผัวฉันซื้อของขวัญให้แกอยู่เลย
คุณกำลังเข้าใจฉันผิดนะคะ ฉันไม่เคยไปออดอ้อนใคร สามีของคุณซื้อของขวัญให้ฉันเอง ที่ฉันรับไว้ เพื่อไม่เป็นการเสียน้ำใจอะค่ะ
แก แกอย่าเสียเวลาคุยกับมันเลย ยังไงอ่ะมันก็ไม่มีวันยอมรับหรอก อ่ะ
ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ถ้าหน้าแกเสียโฉมเนี่ย จะมีผู้ชายคนไหนเขารักแกหลงแกอยู่หรือเปล่า
อย่านะคะ อย่าทำอะไรฉันเลยนะคะ ปล่อยฉันไปเถอะนะคะ ฉันกลัวแล้ว คุณคะ
โอ้ยชักช้าอยู่นั่นแหละ
นี่ แก แกทำแกทำแบบนี้เลยเหรอ ฉันก็นึกว่าแกแค่จะขู่อะแบบนี้เขาแจ้งความจับเราได้เลยนั้น
แกจะไปกลัวทำไมล่ะ ในป่าลึกขนาดเนี้ย มันจะหาหลักฐานที่ไหนมาว่าเราทำร้ายมันอะ รีบไปกันเถอะแก ทิ้งมันไว้อยู่นี่แหละไปเร็ว ไปเร็ว
แกใบนี้สวยอ่ะอุ้ยซูมดูสิหนังจระเข้แกเอาเลย
ไปนี่เลยไหม
อ่า
เออ
ขอโทษนะครับ ผมมีหมายจับมา เชิญคุณทั้งสองไปโรงพัก
เออ
เพื่อรับข้อกล่าวหาด้วยครับ
เออไปกันหน่อย
ข้อข้อกล่าวหาอะไรเหรอคะ ฉันว่า เข้าใจผิดแน่เลยอะค่ะ
ใช่
นี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย เอ้าแมน ทำไมคุณมากับตำรวจพวกนี้ล่ะคะ
นั่นน่ะสิ คุณตำรวจคะ คุณตำรวจจับผิดคนหรือเปล่าคะ
ฉันว่ามาผิดบ้านแน่เลยอะ
ไม่ผิดแน่นอนค่ะ
เฮ้ย
ฉันเป็นคนแจ้งความจับพวกคุณสองคนเอง ข้อหาทำร้ายร่างกาย และพยายามจะฆ่าฉัน
นี่แก แมน นี่คุณร่วมมือกับผู้หญิงคนนี้มาแจ้งตำรวจมาจับฉันเหรอคะ
ใช่ เพราะผมทนเห็นสิ่งที่คุณทำไม่ได้
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นอ่ะเป็นเพราะคุณนั่นแหละแมน คุณนอกใจฉันแล้วไปกับมันอ่ะนี่คุณทำร้ายจิตใจฉันไม่พอคุณยังมาว่าฉันอีกเหรอเนี่ยฮะ
ผมจะบอกให้นะหนูนา ผมกับเขาเนี่ย ไม่เคยมีอะไรเกินเลยเลย ที่ผมไปหาเขาเนี่ย เพราะผมอยากคุยกับใครสักคนที่คุยแล้วสบายใจ ซึ่งคนคนนั้นมันไม่ใช่คุณ
คนอย่างฉันมันทำไมฮะ แล้วนี่ คุณแจ้งตำรวจมาจับฉันเนี่ย คุณมีหลักฐานเหรอ หลักฐานก็ไม่มี แบบเนี้ย ฉันสามารถแจ้งความกลับได้นะ
ใช่ อ่ะ แก
ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าหน้าแกเฉียวโฉม จะมีผู้ชายที่ไหนเขารักแกหลงแกอยู่หรือเปล่า
อย่าทำอะไรฉันเลยนะคะ ฉันกลัวแล้ว ปล่อยฉันไปเถอะนะคะ
ชักช้าอยู่นั่นแหละ
ฉันมีทั้งคลิปเสียง และบาดแผลบนใบหน้าของฉัน สามารถทำให้พวกคุณติดคุกไปตลอดชีวิตได้เลยนะคะ
คุณตำรวจคะ ฉันไม่ได้เป็นคนทำนะคะ คนที่เอาน้ำกรดราดใส่หน้าผู้หญิงคนนี้ คือคือเพื่อนฉันเองค่ะ เขาทำเรื่องทุกอย่างเลย
เฮ้ย หนูนาทำไมแกพูดแบบนี้ เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นอ่ะ มันเป็นเรื่องของเธอทั้งนั้นเลยนะ คุณตำรวจคะ ที่ฉันทำไปอ่ะ ฉันแค่ช่วยผู้หญิงคนนี้นะคะ
ไม่จริงอ่ะ คุณตำรวจจับมันไปเลยค่ะนี่
นี่พูด
มีอะไรคุยกันที่โรง
พูด
อะไรอะ
พักนะครับ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามขั้นตอนของทางกฎหมาย ยังไงผมก็ต้องเชิญพวกคุณไปให้ปากคำที่โรงพักครับ กอง
ครับสารวัตร
พาเขาไปโรงพัก
ครับ เชิญครับ
ไปสิ โอ๊ย รู้แล้วนะ
คุณปลอดภัยแล้วนะครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมเป็นต้นเหตุเรื่องทั้งหมดนี้ ส่วนเรื่องใบหน้าของคุณเนี่ย คุณไม่ต้องห่วงนะ เพื่อนผมเปิดคลินิกศัลยกรรมอยู่อะ ยังไงใบหน้าของคุณจะกลับมาปกติแน่นอน
ฉันขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
แกไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอคะ ได้ คราวนี้แหละแกได้รู้สึกแน่
เฮ้ยคุณนา นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ยเดี๋ยวขาเจ๊ก็เป็นแผลหมดหรอก
ฉันก็อยากมั่นใจไง ว่ามันไม่รู้สึกอะไรจริงๆ ฉันจะได้ไม่ต้องระแวงตอนที่เรากลับบ้านไงล่ะ
เฮ้ย ถึงบ้านสักที คุณ ผมไม่ไหวแล้วอะ
คุณคะ ฉัน รู้สึกเหมือนเจนนี่เขามองเราอยู่ยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ ฉันว่า เราไปต่อกันข้างบนดีกว่านะคะ
ก็ได้คุณ
คุณคะ ฉันรู้สึกเหมือนมีใครมาแอบมองเราไม่รู้อะค่ะ หรือว่า เจนนี่มันจะมีความรู้สึก มันรู้ทุกอย่างที่เราทำอะค่ะคุณ
ไม่หรอกมั้งคุณ ผมว่าคุณคิดมากไปนะ มันจะมีความรู้สึกได้ไง
จริงใช่ไหมคะคุณ
จริงสิครับ
เฮ้ย เป็นใครเนี่ยใจเย็นก่อนครับ
แมนคะ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะคุณ
เออพี่พี่ผู้หญิงเขาจ้างผมมาครับ
หนูนา นี่คุณทำบ้าอะไรเนี่ย
ก็ฉันอยากมั่นใจอะว่าไอ้เจนนี่มันไม่รู้สึกอะไรจริง
นี่หนูนาคุณลืมไปแล้วหรือไง ว่าถ้าเจนนี่เป็นอะไรขึ้นมา แผนเราก็พังหมดอะดิ ใช้สมองมั้งสิ
ๆ นายไปได้ละ ฉันขอโทษนะคะคุณ คุณอย่าโกรธฉันเลยนะ ฉันจะไม่ทำอะไรแบบนี้อีกแล้ว ฉันสัญญานะคะคุณ
โอเคคุณ เดี๋ยวผ่านคืนนี้ไปเนี่ย พรุ่งนี้เช้า ทุกอย่างก็จะตกเป็นของเรา เอาละครับ ทุกคนมาครบแล้วใช่ไหมครับ ผมจะเริ่มประชุมแล้วนะครับ
เริ่มประชุมเลยครับ
หัวข้อการประชุมก็มีดังนี้นะครับ
เฮ้ย นี่แกเปิดอะไรของแกวะ ปิดดิ
นี่ใครสั่งให้แกเปิดฮะปิดเดี๋ยวนี้เลยบอกให้ปิดไง
ฉันเอง ทำไมล่ะคะ ไม่ชอบที่ฉันเซอร์ไพรส์เหรอคะ อยากเปิดตัวกันบ้างไม่ใช่เหรอ ฉันก็อุตส่าห์ทำให้แล้วไง จะไม่ขอบคุณฉันหน่อยเหรอคะ อดีตสามี
เจนนี่คุณ
แม่คุณเชื่อฉันหรือยังคะ เป็นอย่างที่ฉันคิดไว้ไม่มีผิดเลย
เธอก็ฉลาดนะหนูนา แต่ฉลาดน้อยกว่าฉันไปนิดนึง
อีเจนนี่มัน
เอาล่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ฉันได้เตรียมของขวัญชิ้นใหญ่ ไว้ให้คุณกับหนูนาเรียบร้อยแล้วแหละ หลักฐานครบขนาดนี้ พวกคุณดิ้นไม่หลุดแน่
หลักฐานอะไร ถ้าผมมีอะไรกับหนูนาแค่เนี้ย คุณจะทำอะไรผมได้
ใครบอกคุณคะ ว่าฉันมีแค่นี้ หลักฐานการตรวจสภาพรถ คันที่ฉันขับไปเกิดอุบัติเหตุ ออกมาแล้วนะคะ คุณอยากรู้ไหมคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับรถคันนั้น จากหลักฐาน เขาบอกว่าถูกตัดสายเบรก แล้วยังมีภาพกล้องวงจรปิดบันทึกภาพทั้งหมดแล้วนะคะ ว่าใครเป็นคนทำ
เจน ผมขอโทษนะคุณอย่าเอาผิดผมเลยนะ คุณก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่ ผมไม่อยากติดคุกกับเจนผมไม่อยากเข้าไปอยู่ในนั้นน่ะ
ใช่เจนให้อภัยฉันสองคนนะฉันไม่อยากติดคุกอ่ะแค่คิดก็อีแล้ว ทั้งอาหารความเป็นอยู่ที่นั่นนะฉันไม่อยากไปที่นั่นจริงๆนะเจนขอร้องอ่ะ
ขอโทษนะ ฉันคงช่วยอะไรพวกเธอไม่ได้หรอก พวกเธอคิดร้ายกับฉันก่อน ฉันไม่มีโอกาสแม้แต่ขอชีวิตด้วยซ้ำ แต่ที่ฉันรอดมาได้ ก็เพราะว่าความโชคดีของฉัน ฉันจะไม่ให้อภัยใครทั้งนั้นแหละ ออกไปจากบริษัทของฉันซะ ก่อนที่ฉันจะเรียกรปภมาลากตัวพวกแกออกไป ไปสิ
แมน
เออขอโทษนะครับ นั่นใช่เงินของคุณหรือเปล่าครับ พอดีผมเห็นว่ามันหล่นอยู่ข้างโต๊ะคุณอะ
ใช่ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ทำอะไรของเขาอ่ะ
ใครโทรมา ฮัลโหลค่ะ เอ่อเดี๋ยวสักครู่จะไปแล้วค่ะ โอเคค่ะ
เอ้าเธอ ไม่ได้เจอกันตั้งนาน เป็นไงบ้าง สบายดีหรือเปล่า
คุณคือใครอะคะ เรารู้จักกันด้วยเหรอ
เออ ก็เราเรียนห้องเดียวกันไง ตอนเรียนปีหนึ่งอ่ะ
ขอโทษนะคะ แต่ว่า ฉัน จำคุณไม่ได้ค่ะ
เออ เดี๋ยว เราให้ดูรูปตอนเราเรียนด้วยกัน เปลี่ยนแก้วน้ำของคุณด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ น้องคะ น้องคะ พอดีว่า พี่สั่งชาพีชหวานน้อย แต่แก้วนี้มันหวานมากเลยอะค่ะ เปลี่ยนให้พี่หน่อยได้ไหมคะ ได้ครับผม ขอบคุณค่ะ
เออคุณครับ ผมคิดว่า เงินที่หล่นเมื่อกี้น่าจะเป็นเงินของผมครับ
เอาเหรอคะ นี่ค่ะ
คุณครับ ผมขอนั่งด้วยคนนะครับ
คุณคะ อย่าเลยดีกว่าค่ะ คุณนั่งที่ของคุณก็ดีอยู่แล้ว
ให้ผมนั่งด้วยคนเถอะนะครับพอดีว่าผมมาคนเดียว
ฉันไม่สะดวกค่ะคุณ นี่ค่ะ คุณกลับไปนั่งที่ของคุณ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่มีอะไรนะครับเราก็แค่ทักทายกันตามภาษาคนรู้จัก
ไม่ใช่นะคะคุณ ฉันไม่เคยรู้จักเขาเลยนะคะ
พอดีเขาชอบพูดเล่นแบบนี้แหละครับ จริงๆแล้วเรารู้จักกันนานแล้วล่ะครับ
คุณคะ ฉันไม่เคยรู้จักคุณเลยนะคะ นี่คุณพูดบ้าอะไรของคุณ
คุณคะ เขาคือเพื่อนของฉันเองค่ะ เพราะฉะนั้น คุณไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับเพื่อนของฉัน
คุณครับนี่คุณจำผมไม่ได้จริงๆเหรอครับ
ฉันจะพูดกับคุณเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ฉันบอกว่าฉันไม่รู้จักคุณ ถ้าคุณยังไม่เลิกยุ่งกับฉันเนี่ย ฉันจะแจ้งตำรวจมาจับคุณนะคะ
นี่คุณครับ
นี่คุณ
คุณจำผมไม่ได้เหรอครับ
ปล่อยฉันนะนี่อย่ามาลวนฉันแล้วฉันจะข่ม
นี่คุณคะ เลิกตอแยกับผู้หญิงเขาได้แล้วค่ะ ก็ผู้หญิงเขาไม่อยากคุยด้วยอ่ะ
แล้วเธอเป็นใคร มายุ่งอะไรด้วยฮะ
ฉันก็ไม่อยากจะยุ่งหรอกนะคะ แต่ยังไง คุณก็ไปคุยกับตำรวจเองแล้วกันค่ะ คุณตำรวจคะคนร้ายอยู่นี่ค่ะ
ครับ
เฮ้ย
ผู้ชายคนนี้เลยค่ะคนร้ายจับมันไปเลยค่ะ
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
คุณถูกแจ้งความข้อหาวางยาในแก้วกาแฟของผู้หญิงท่านนี้ครับเชิญไปโรงพักกับผมได้ครับ
วางยงวางยาอะไรกัน ใส่ร้ายกันชัดๆอ่ะ
ผมได้ดูคลิปจากกล้องวงจรปิดของทางร้านแล้วนะครับ เชิญคุณไปให้ปากคำที่โรงพักกันแล้วกัน เชิญครับ
เฮ้ยคุณตำรวจ ปล่อยผมนะจับผมเรื่องอะไรเนี่ยปล่อย คุณไปโอ้ย
คุณไม่เป็นไรแล้วนะคะ
ค่ะ ฉันต้องขอบคุณคุณทั้งสองมากเลยนะคะที่ช่วยฉันไว้ ถ้าฉันไม่ได้คุณทั้งสองช่วยไว้เนี่ย ไม่รู้ว่าป่านนี้ฉันจะเป็นยังไงอะค่ะ